ยินดีต้อนรับสู่ The Origins จุดกำเนิดที่ที่จะพาคุณย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง ลองหลับตา แล้วจินตนาการถึงใจกลางกรุงปารีส เมืองแห่งแสงสีและชีวิตชีวา ร้านกาแฟเล็กๆริมถนนที่อบอวลไปด้วยกลิ่นกาแฟหอมกรุ่น เสียงดนตรีแจ๊สที่ล่องลอยมาจากมุมถนน เสียงหัวเราะและบทสนทนาที่อบอุ่นของผู้คนที่ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ แต่คุณรู้ไหม ใต้เมืองที่เต็มไปด้วยเสน่ห์และความโรแมนติกนี้ กลับซ่อนสุสานใต้ดินขนาดมหึมาไว้ลงลึกไปใต้ฝ่าเท้าของคุณ ใช่แล้ว นี่คือ Catacombes de Paris สุสานใต้ดินที่ทอดยาวกว่า สามร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร และเก็บกระดูกของผู้คนมากกว่า หก ล้านคน ทำไมกระดูกเหล่านี้ถึงมาอยู่ที่นี่ ใครคือผู้สร้างสุสานแห่งนี้ เบื้องหลังอุโมงค์ที่ทอดยาวและมืดมิด ซ่อนเรื่องราวอะไรไว้บ้าง แล้วก็เหมือนเดิม ถ้าคุณชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง และคอมเมนต์ให้กำลังใจพวกเรากันด้วยนะครับ คุณเคยสงสัยไหมว่า เจ้าสุสานใต้ดินที่อยู่ใจกลางปารีสนี้เริ่มต้นมาจากไหน ทำไมต้องย้ายกระดูกจำนวนมหาศาลเหล่านี้มาไว้ใต้ดิน มันต้องย้อนกลับไปในศตวรรษที่ สิบแปด ตอนนั้นปารีสกำลังเฟื่องฟูสุดขีด เมืองขยายตัวอย่างรวดเร็ว เต็มไปด้วยผู้คน แต่เบื้องหลังความเจริญนั้นกลับมีปัญหาใหญ่ที่ไม่มีใครคาดคิด นั่นก็คือ วิกฤตพื้นที่ฝังศพ ใช่แล้ว คุณฟังไม่ผิด ในขณะที่เมืองเติบโตขึ้นเรื่อยๆ แต่พื้นที่สำหรับฝังคนตายกลับไม่เพียงพอ สุสานเก่าแน่นจนศพต้องฝังซ้อนกัน จนพื้นดินสูงผิดธรรมชาติ ลองนึกภาพว่าคุณเดินเล่นอยู่ดีๆ แล้วได้กลิ่นเหม็นลอยมาจากใต้ดิน น่าขนลุกใช่ไหม ที่ยิ่งแย่กว่านั้นคือ ผลกระทบจากศพที่เน่าเปื่อย เชื้อโรคต่างๆ โดยเฉพาะกาฬโรค เริ่มระบาดไปทั่วเมือง หนูและแมลงที่ออกมาจากสุสานกลายเป็นพาหะของโรคร้าย ชาวปารีสเริ่มเรียกร้องให้รัฐเร่งแก้ไขโดยด่วน รัฐบาลไม่มีทางเลือก ต้องรีบหาทางออก หนึ่งในแนวคิดที่ถูกเสนอคือการย้ายกระดูกทั้งหมดลงใต้ดิน และนั่นคือจุดเริ่มต้นของสุสานแห่งนี้ สุสานใต้ดินแห่งตำนานที่จะเปลี่ยนประวัติศาสตร์ของเมืองนี้ไปตลอดกาล แล้วคุณอาจจะสงสัยว่า เขาย้ายกระดูกลงไปที่สุสานใต้ดินแห่งปารีสยังไง นี่ไม่ใช่แค่การขนย้ายชั่วคราว แต่เป็นภารกิจระดับชาติที่วางแผนกันมาอย่างรอบคอบ เริ่มต้นขึ้นในปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า และใช้เวลายาวนานเกือบ สามสิบ ปี ทุกคืนจะมีขบวนเกวียนคลุมผ้าดำเคลื่อนตัวอย่างเงียบๆ ผ่านถนนปารีส ขนส่งกระดูกจากสุสานเดิมลงไปยังอุโมงค์ใต้ดิน โดยไม่ให้ผู้คนตื่นตระหนก นี่คือปฏิบัติการลับแห่งยุคที่เปลี่ยนอุโมงค์เหมืองเก่าให้กลายเป็นสุสานดินยักษ์ขนาดใหญ่ และกลายเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของเมืองปารีสต่อมา การเปลี่ยนอุโมงค์เหมืองให้กลายเป็นสุสานใต้ดินไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย ต้องใช้ความรู้ ความสามารถ และประสบการณ์ขั้นสูง โดยชายผู้รับหน้าที่สุดท้าทายนี่คือ ชาลอักเซลกิโยโม วิศวกรเหมืองฝีมือเยี่ยม ที่ได้รับมอบหมายให้แปลงอุโมงค์ใต้ดินอันซับซ้อนให้กลายเป็นสุสานขนาดมหึมา เพื่อช่วยวิกฤตที่ฝังศพ คุณลองจินตนาการดูสิ ในยุคที่ยังไม่มีเครื่องจักรทันสมัย การเคลื่อนย้ายกระดูกคนนับล้านต้องอาศัยแรงงานคนล้วน ทั้งขุด แบก หาม ลงอุโมงค์ทีละชิ้นทีละชิ้น โดยอุโมงค์เดิมก็ไม่ได้แข็งแรงเพียงพอที่จะรับน้ำหนักมหาศาล ทีมงานต้องซ่อมแซมโครงสร้างใหม่ทั้งหมดทุกขั้นตอน และต้องพิถีพิถัน เพื่อให้มั่นใจว่าสถานที่แห่งนี้จะปลอดภัยและคงอยู่ได้อีกหลายร้อยปี เอาล่ะ แล้วเราก็มาถึงช่วงเวลาที่จะเปิดเผยความลับของสุสานใต้ดินแห่งนี้ คุณเคยสงสัยไหมว่าหลังจากขนย้ายกระดูกมหาศาลเหล่านั้นมาไว้ใต้ดินแล้ว เขาจะจัดเก็บกันยังไง หรือโยนกองรวมกันไว้เฉยๆ คำตอบคือ ไม่ใช่ กระดูกส่วนใหญ่ถูกจัดระเบียบอย่างประณีต จนกลายเป็นงานศิลปะและสถาปัตยกรรมที่น่าทึ่ง โครงกระดูกถูกจัดเรียงเป็นกำแพงหนาแน่น ส่วนกะโหลกศีรษะก็นำมาจัดเป็นลวดลายเรขาคณิตและสัญลักษณ์ทางศาสนา ภายในอุโมงค์เงียบสงัดและทอดยาวนี้ คุณจะไม่ได้เห็นแค่ที่เก็บกระดูกของผู้ล่วงลับ แต่ยังได้สัมผัสถึงความเคารพ ความสร้างสรรค์ และการรำลึกถึงชีวิตที่เคยมีอยู่จริง แต่ทำไมต้องจัดกระดูกให้เป็นระเบียบขนาดนั้นล่ะ เหตุผลหลักเลยก็คือเพื่อความเป็นระเบียบและใช้พื้นที่ให้คุ้มค่าที่สุด การวางกระดูกทุกชิ้นเป็นแนวกำแพงหนาแน่นนั้น ช่วยให้กระดูกจำนวนมหาศาลอยู่ในพื้นที่ที่จำกัดได้ นอกจากนี้การจัดวางให้เป็นลวดลายยังแสดงถึงความเคารพและการรำลึกถึงผู้วายชนอีกด้วย ชาวปารีสในยุคนั้นเชื่อว่ากระดูกต้องดูแลอย่างเหมาะสมจึงจะช่วยส่งวิญญาณให้ไปสู่สุคติ และเหนือสิ่งอื่นใด สุสานแห่งนี้ยังเปรียบเสมือนสิ่งเตือนใจถึงความตาย เพื่อเตือนให้ผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่นั้นตระหนักถึงความไม่แน่นอนของชีวิต และใช้ชีวิตที่เหลือให้คุ้มค่าที่สุด คุณคิดว่าสุสานใต้ดินแห่งนี้มีอะไรมากกว่าที่เห็นไหม เบื้องหลังกำแพงกระดูกที่งดงามอาจซ่อนเรื่องราวลึกลับ ที่รอให้ผู้คนมาค้นพบ ไม่ใช่แค่ความงามจากการจัดวาง แต่ยังมีตำนานเล่าขานที่ทำให้สถานที่แห่งนี้ทั้งน่าค้นหาและชวนขนลุก หนึ่งในตำนานที่โด่งดังคือเสียงกระซิบปริศนาที่หลายคนอ้างว่าเคยได้ยิน ขณะที่อยู่ในอุโมงค์ เสียงนั้นดูเหมือนจะมาจากกำแพงกระดูกรอบตัว เป็นเสียงที่ไม่มีใครอธิบายได้อย่างชัดเจน บางคนเชื่อว่าเป็นเสียงของวิญญาณผู้ล่วงลับที่ไม่ไปไหน บางคนก็บอกว่าเป็นแค่ภาพหลอนจากบรรยากาศที่ชวนหวาดกลัว แล้วคุณล่ะคิดว่าเสียงเหล่านั้นคือเสียงอะไร แต่ความลึกลับยังไม่หมดเพียงเท่านั้น ยังมีเรื่องราวว่านักสำรวจบางคนเคยพยายามเข้าไปในส่วนที่ที่ไม่ได้เปิดให้คนทั่วไปเข้าไป และบางคนก็ไม่เคยได้กลับออกมาอีกเลย แถมยังมีรายงานว่าพบวิดีโอหรือเอกสารที่พวกเขาทิ้งไว้เป็นหลักฐานชิ้นสุดท้าย ก่อนที่พวกเขาจะหายตัวไป แต่ใครจะไปรู้ มันอาจจะเป็นแค่เรื่องแต่งเพื่อเพิ่มความน่าสะพรึงกลัวให้กับสถานที่แห่งนี้ก็ได้นะ อีกหนึ่งตำนานที่ลึกลับและน่าสนใจที่สุดคือประตูแห่งนรก ว่ากันว่ามันเป็นประตูที่ซ่อนอยู่ลึกเข้าไปในอุโมงค์ ซึ่งเป็นทางเชื่อมระหว่างโลกของคนเป็นและโลกของคนตาย ใครที่กล้าข้ามผ่านก็จะไม่มีวันกลับมาอีกเลย นอกจากนี้สุสานใต้ดินแห่งปารีสไม่ได้มีแค่ตำนานชวนขนหัวลุกเพียงเท่านั้น ที่นี่คือแหล่งบันทึกประวัติศาสตร์ แรงบันดาลใจของศิลปะ และวัฒนธรรมในหลายแขนงเลยทีเดียว รู้ไหมว่าเกมดังอย่าง Assassin's Creed Unity ที่มีฉากอยู่ในยุคปฏิวัติฝรั่งเศส ก็มีการจำลองอุโมงค์ใต้ดินแห่งนี้ไว้ด้วย หรือจะเป็นภาพยนตร์สยองขวัญ As Above So Below ที่เล่าเรื่องราวที่เกี่ยวกับการสำรวจอุโมงค์และประตูแห่งนรก และแม้แต่นิยายคลาสสิก The Phantom of the Opera ก็ยังกล่าวถึงทางเดินใต้ดินลึกลับที่เต็มไปด้วยความลึกลับและกลิ่นอายของความตาย เรื่องราวเหล่านี้ทำให้ผู้ชมรู้สึกเหมือนกำลังเดินสำรวจสุสานด้วยตัวเอง อีกทั้งในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง สุสานใต้ดินแห่งนี้ยังถูกใช้เป็นที่หลบภัยจากระเบิด และกลายเป็นฐานบัญชาการลับของฝ่ายต่อต้าน ในขณะที่เสียงระเบิดถล่มเมือง ชาวปารีสจำนวนมากต้องหลบหนีไปใช้ชีวิตท่ามกลางความเย็นกับกองกระดูกนับล้าน บางคนอยู่ที่นั่นเป็นสัปดาห์ ลองจินตนาการดูสิว่า คุณต้องอยู่ในที่ที่ทั้งเงียบและมืด เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ของผู้จากไป แถมยังมีเรื่องลึกลับที่เกิดขึ้นมากมาย แค่คิดก็หดหู่แล้ว สุสานแห่งนี้จึงไม่ใช่แค่ที่เก็บกระดูก แต่มันคืออนุสรณ์และความอดทนของมนุษย์ในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุด ในปัจจุบัน สุสานใต้ดินแห่งปารีสเปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าเยี่ยมชมได้แล้ว แม้จะเปิดให้เยี่ยมชมเพียงส่วนเล็กๆของอุโมงค์ทั้งหมดที่ทอดยาวกว่า สามร้อย กิโลเมตร แต่ก็เพียงพอที่จะสร้างความประทับใจและความตื่นเต้นให้กับผู้มาเยือน คุณจะได้เดินชมกำแพงกระดูกที่เรียงรายอย่างประณีต ภายใต้บรรยากาศเยือกเย็นที่คงที่ราว สิบสี่ องศาเซลเซียสตลอดทั้งปี ความเงียบและความมืดในอุโมงค์ที่นี่ทำให้มันรู้สึกเหมือนอีกโลกหนึ่งที่ซ่อนตัวอยู่ใต้พื้นดินเลยล่ะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งช่อง The Origin จุดกำเนิด สำหรับความรู้ดีๆแบบนี้อีกมากมายนะครับ และอย่าลืมว่าทุกคำตอบอยู่ที่จุดเริ่มต้น